วันที่ สิสิกินตำบักหุ่ง บ่แม่น ตำกุ้งสด ตำข้าวปุ้น ขอใส่มือเด้อนี่ ใครอยากมากินนำเด้อ อันนี้ร้าน ร้านสาวเอาให้ เขาบอกว่า ลวกให้บ่ได้เดี๋ยวกูตุ่มมาลวกเอง อืม อืม กินกับส้มตำ กุ้งสด ไม่ได้กินน้ำมาเลย ตำกุ้งสด อืม ลูกที่เด็ด หน้าคุณตุ่มสวยเนาะ อาจจะเป็นที่กล้อง แต่ว่างามอยู่แล้วเหรอวะ กุ้งนี่ ได้จากไสมาบ่ น้องสาวหล่ะ ไปเฮ็ดบุญบ้าน ผู้ตุ่มรักมากตัวเอาไว้ พอกินเสร็จคลิป การเฮ็ดคลิปต้องใช้เวลาเหรอใส่ความ ความพร้อม แต่ว่ามีความพร้อมในการทำคลิป ก็สิเฮ็ดบ่ได้เด้อจ้ะ คือกระทะฮ้างล่ะ ทุกอย่างเตรียมต้องเตรียมมาทุกอย่างเลย คุณจะมาทำลอยๆไม่ได้ คือการเฮ็ดงานค่ะ ทุกอย่างต้องเตรียมมา เชฟกระทะฮ้าง เขาก็เตรียมมาคือกัน เขาเลยดังเขาเลยเฮ็ด คุณตุ่มมีเวลามีจังหวะเออตุ่มสาวรักมีเวลามีจังหวะมาสิเฮ็ด ก็ทำไปเรื่อยไม่ซีเรียส แต่ว่าเงินเดือนของ เฟซบุ๊ก ก็ได้แล้วค่ะเฮ็ด ผู้ใดมั่นขยันเฮ็ดก็ได้ ได้จริงของ พี่มาก มักคือ ใครขยันทำใครก็ได้ เมื่อที่ตุ่มสาวหลักก็คาน คานเฮ็ดคลิป ก็ ถ่ายแต่ภาพ ลง บ่ได้กินคลิปดูแบบนี้ อืม ตาดำทาครีมหลาย อืม สรุป หน้าสี่สิบแปดปีก็สวยอยู่เนาะ ตอนนี้ตุ่มสาวรักสี่สิบแปดปีอะ งามอยู่เนาะ <laughs> แซ่บมาก